ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้นะครับเราอยู่กันในช่อง CAKTV 555 นะครับวันนี้นะครับอาจจะเห็นผม อาจจะไม่ได้เห็นหน้าผมนะครับเพราะว่าถามว่าทำไมถึงผมไม่ยอมเปิดหน้าให้ดู ขี้เกียจ ใช่แล้วขี้เกียจ แล้วก็ทำไม่เป็นด้วย นะครับซึ่งวันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox นะครับและอย่างแรก นะครับอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับและสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของใครเลยนะครับซึ่งวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Roblox ในโหมด Wacky Wizard นั่นเอง วันนี้ นะครับ ผมจะ มาสอนเอาไออันนี้ครับ ไอเอเลี่ยนเนี่ย นะครับซึ่งสำหรับใครที่มีกี้การ์ด สำหรับใครที่เป็นผู้เล่นเก่าแก่แล้วนะครับมีเกือบครบทุกอย่างแล้วอย่างเช่นไอหัวใจลาวากบแล้วก็รังผึ้งแล้วก็นกแล้วก็อะไรนู่นนี่นั่น แต่ยังไม่มีเอเลี่ยนพอขึ้นไปพอไปหาตัวอย่างดูครับก็ พอทำดูปรากฏว่ามันให้ผ่านด่านใช่ไหมล่ะแล้วก็ทำไม่ได้ครับแล้วก็ตายใช่ปะ วันนี้ครับผมจะมาสอนหาสำหรับใครที่มีไอ้นี่ครับ สำหรับใครที่มีเจ้า Robux นะครับไอ้เงินนะไอ้เงิน Robux นั่นแหละครับแล้วก็นกแล้วก็ กิ้งก่านั่นเองนะครับซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะมา สอนทำกันเลยสำหรับใครที่รู้วิธีการทำยาทะลุแล้วนะครับ ก็สามารถข้ามตอนนี้ไปได้เลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้ก็ ดูค่ะ หรือไม่ก็ไปหาวิธีการทำไปยา ทะลุนั่นแหละครับ โอเคอย่างแรกก็คือทำยาทะลุกันเลย นะครับเดี๋ยวผมจะบอกใส่ Robux แล้วก็นกแล้วก็กิ้งก่าแล้วก็ Robux นะครับ Robux นกกิ้งก่าแล้วก็ Robux เสียงครับมันจะได้เป็นแบบนี้ใช่ปะ ก็ดื่มครับ โอเครอ เสร็จแล้วครับนี่ครับ หลังจากนั้นเนี่ย ก็ไปที่ทะเลทราย ก็สามารถไปดูจาก Never Done Never นั้นได้นะครับ เดี๋ยวตรงพื้นโอเค ขอแวะดูอะไรสักหน่อยสิ โอ้โหไม่ได้มาตรงนี้นานเลย คือผมไม่ได้มาไอ้ตรงพิกนานมากเลยนี่ครับเห็นยานอวกาศปะ ทะลุเข้าไปเลย วิ่งอ้าวทะลุไม่ได้เหรอ อ้าวทะลุไม่ได้ <coughs> ขออภัย วิ่งอ้าวไม่ได้ งั้นทะลุจะ ฮึบ นี่ โอเค ต้องระวังไอ้ตัวนี้ให้ดีๆ ฮึบ หลังจากนั้นก็ ผมจะมาอธิบายวิธีการเล่นคร่าวๆนะครับ สำหรับใครที่เล่นในมือถือเนี่ย เอาตรงนี้ไปได้เลยนะครับ กดตรงเนี้ย กดค้างนะครับจนกว่าไอ้หลอดมันจะเต็มนั่นแหละครับ แต่สำหรับใครที่เล่นบนคอมนะครับ ก็ E นะครับ กดเข้าไป แล้วก็รอยานมาสั่น เดี๋ยวผมจะเปิดเสียงให้ฟัง ดังมาก ดังมาก โอ้โห ได้แล้วครับ แค่นี้ครับ ได้แล้ว นี่ฮะ ได้แล้ว และสำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขอจากลากันไปก่อน และสำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขอจากลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย วู้ฮู้ 4 นาทีเอง